น้องหวานมารอก่อนรอก่อนไปเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเข้ามาเพิ่งเข้ามา เพิ่งเข้ามา ถอดมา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 ดิ
ขาวแล้ว เออว่ะ ขาวแล้ว
ลดลงของมากี่โลเนี่ย มีตอนรับกลับ
ขอบคุณพี่
ถอดมาดิ เออมันเข้ามันส่งแล้ว
ขาวแล้วขาวแล้ว
นั่ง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 นมหวานมาดินมหวานไปไหนอะเอามาดิมาเดี๋ยวรับมอบก่อน เตรียมให้มึงเลยเบาหวานออกมาแล้ว
พี่นาดีพี่
อ่ะอันนี้อ่ะไก่กินเลยกินเลยนั่ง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 
มาดิ เนี่ย
สามปีหกเดือนเจ็ดวัน ไหนกำไรไง
กำไรยังไม่ใส่พี่กำไรหมด
เฮ้ย
กำไรหมด ดี
โอ้ยเป็นคนมีกำไรเหรอ
ไม่รอแต่ว่าเมื่อกี้ไปสอนอมา เราต้องรายงานตัวสาม
มือเลยมือเลย
โอ้โห ขออนุญาตพี่